แต่ว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีด้วยไหมครับอาจารย์นะครับเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันมันทำให้เรื่องพวกนี้มันโอ้โหมันขึ้นมาอย่างเร็วมากๆนะครับในระดับ ทุกวันนี้ก็คือเพจของท่านไพวันเนี่ยก็คือคนคลิกไลค์3ล้านกว่าจากเดิมจาก1ล้านมาเป็น3ล้านนะ3เท่าเลยนะครับภายในเวลาไม่กี่วันอะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็รวดเร็วมากไปตามเทคโนโลยีนะครับ
จริงๆผมอยากให้ลองนึกถึงเมื่อประมาณสมัยผมยังเป็นเด็กท่านพยอมเนี่ยใช่ไหมผมคิดว่าปรากฏการณ์ท่านพยอมนี่ก็ใหญ่นะใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำไปนะ แต่ว่าโอเคแหละมันคนจะมีลักษณะแตกต่างกันอยู่บ้างแต่รูปแบบของการทำให้คนขำในขณะที่แสดงธรรมได้อย่างหมดจด แบบ สุดยอดจริงๆผมคิดว่าพระพยอมเนี่ยคือสุดยอดในการที่ ทำให้คนขำแบบไม่รู้จะขำยังไงแต่ว่าก็ได้สาระ ใช่ไหมมันสร้างแรงกระเพื่อมสร้างความเปลี่ยนแปลงไหมอันนี้ผมไม่รู้เราก็ไม่สามารถประเมินได้เนาะเพราะว่าเราไม่เคยประเมินผลกระทบที่มันเกิดขึ้นแต่เราก็จะเห็นว่ามันมีอะไรล่ะมันมี ความเปลี่ยนแปลงเชิงสังคมอยู่บ้างใช่ไหมในเรื่องกิจกรรมทางศาสนาในเรื่องอะไรพวกนี้คือมันแต่ว่ามันไม่เปลี่ยนเลยมันก็ไม่ใช่แต่ว่ามัน ขนาดจะทำให้พุทธศาสนาไทยเปลี่ยนไปไหม มันก็ เฉพาะแฟนคลับท่านไพวันก็อาจจะยัง นะครับ
ขอบคุณครับ